ย้อนไปเมื่ออดีตกาล โอ้ เจ้าดอกกุหลาบแสนงาม เจ้าน่ะคือเครื่องหมายแห่งความรักและความบริสุทธิ์ ถ้าโลกมนุษย์ได้ชื่นชมความงามของเจ้าคงดีไม่น้อย
มัทนา เจ้าช่างงดงามยิ่งนัก ข้าไม่สามารถละสายตาจากเจ้าได้ เจ้าคือความงดงามแห่งสวรรค์ที่ไม่มีผู้ใดเทียบได้
ท่านกล่าวเกินไปนัก ข้าเป็นเพียงนางฟ้าผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลสวนดอกไม้เท่านั้น
หากข้าบอกว่าข้าหลงรักเจ้า เจ้าจะยินดีหรือไม่
ท่านอย่าได้กล่าวเช่นนั้น ความรักของเทพไม่ควรเกิดขึ้น
หากเจ้าปฏิเสธข้า เจ้าจะต้องชดใช้ เพราะข้าจะไม่มีวันให้ใครมาดูแคลนหัวใจของข้า
ณ งานเต้นรำ
กระหม่อมจัดงานเลี้ยงนี้เพื่อพระองค์เลยนะขอรับ
ขอบใจเจ้ามาก แต่ว่ามันยังไม่ค่อยถูกใจข้าเท่าไหร่ ทำไมนางมัทนาถึงไม่ชอบข้าล่ะ
การที่พระองค์ไม่อาจจะสมรักกับนางมัทนาได้ เป็นเพราะเม
ย้อนไปเมื่อชาติปางก่อน
ื่อชาติปางก่อน พระองค์ได้ไปสู่ขอมัทนาจากกษัตริย์แคว้นสุราษฎร์ผู้เป็นพระราชบิดา แต่ท้าวสุราษฎร์ไม่ให้จึงเกิดการรบขึ้น แต่นางมัทนาเข้ามาขอชีวิตพระราชบิดาไว้ และยอมเป็นบาทบริจาริกา ก่อนที่นางจะใช้พระขรรค์ปลงพระชนม์ตนเอง
ณ หมู่บ้าน จิตรรถสารถีคนเก่งได้ท่องเที่ยวไปในทุกที่ และวาดรูปนางงามมากำนัลสุเทษณเทพบุตร เพื่อหวังให้สุเทษณเทพบุตรได้พึงใจและลืมนางมัทนาต้นเหตุแห่งความเศร้า ณ ปัจจุบัน
ไหนเจ้าลองเสกเวทมนตร์ให้ข้าดูซิ
เทพบุตรให้มายาวินใช้วิชาลองใจนางมัทนา มายาวินจึงเรียกเอามัทนามาด้วยวิชาอาคม เมื่อมัทนามาแล้วด้วยมนต์ที่ผูกไว้ ทำให้ไม่ว่าสุเทพเทพบุตรจะถามอย่างไร มัทนาก็ตอบตามเป็นคำถามย้อนไปอย่างนั้น เทพบุตรขัดใจนัก ก็ให้มายาวินคลายมนต์ ครั้นมนต์คลายแล้ว มัทนาก็ตกใจที่ตนล่วงเข้ามาในวิมานของสุเทพเทพบุตร สุดท้ายยังไงนางมัทนาก็ไม่ยอมรับรักของเทพบุตร จนเทพบุตรกริ้วจัด สาปให้นางลงไปเกิดเป็นดอกกุหลาบในแดนมนุษย์